ฤดูกาลกับเส้นทางท่องเที่ยวเลือกผิดชีวิตเปลี่ยน หลายคนถามว่าใครเคยเจอแบบนี้บ้างในวงการการท่องเที่ยวของเราเจอกันบ่อยมากนะฮะสำหรับบริษัททัวร์หรือเอเจนต์ต่างๆถามเช่น สวัสดีจ้าน้องบอลอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่น หรืออยากจะเดินทางไปเที่ยวประเทศจีน ไม่บอกอะไรเลยนะฮะไม่บอกด้วยว่าจะไปจีนไหนเคยได้ยินเขาจีนแผ่นดินใหญ่ป่ะมันใหญ่จริงเด้อมีหลายเมืองหลายเส้นทาง20กว่าเส้นทางไม่พอ ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยมีหลายเมืองด้วยกันนะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีคำถามถามพี่ๆตอบว่าคุณพี่สนใจจะเดินทางไปเพื่อจะมี destination หรือว่ามีความแบบแรงจูงใจอะไรในการที่จะเดินทางก็จะมีการสัมภาษณ์กันต่อนะครับพี่ๆก็จะบอกว่าอ๋อพี่อยากเห็นดอกซากุระค่ะแต่พี่ว่างช่วงเดือนธันวาคม no จ้ะไม่สามารถจะเห็นซากุระได้เดือนธันวาคมเนาะเอาพี่อยากจะเห็นดอกลาเวนเดอร์ที่ญี่ปุ่นก็ได้ที่จีนก็ได้นะฮะแต่ว่าพี่อยากว่างช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็ไม่ได้เห็นเด้อต้องไปกลางปีเข้าใจใช่ไหมฮะเพราะฤดูกาลของเขากับเรานั้นแตกต่างกันมากๆเลยนะพี่อย่างเรามี3ฤดูกาลด้วยกันในประเทศไทยมีฤดูกาลอะไรบ้างนับหนึ่งนะฮะช่วงเดือน กุมภาพันธ์ถึงเมษายนก็จะเป็นฤดูร้อนใช่ไหมฮะก็จะเป็นฝนใช่ไหมแล้วก็ต่อกันด้วยฤดูหนาวนะซึ่งจริงๆเราแบ่งกัน3ฤดูแบบนี้แต่เอาทางปฏิบัติจริงๆคือมีแต่ฤดูร้อนร้อนมากแล้วก็ร้อนที่สุดถูกป่ะดังนั้นเนี่ยพอที่อื่นเนี่ยเขามีฤดูกาลถึง4ฤดูด้วยกันเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจตามเขาด้วยนะครับว่ามันมีฤดูกาลที่หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปทั้งหมด4ฤดูกาลด้วยกันดังนั้นเวลาทุกท่านจะประสานงานหรือว่าโทรถามเกี่ยวกับโปรแกรมทัวร์นะครับเราก็จะต้องทราบก่อนสักนิดนึงว่าเราอยากจะไปประเทศไหนไปดูอะไรไปเห็นอะไรจะได้แนะนำถูกครับแล้วก็เมืองไหนเนี่ยอาจยังไม่ต้องคิดก็ได้หรืออาจจะถ้าเกิดมี reference อยู่แล้วก็ได้นะฮะเดี๋ยวนี้เราจะเที่ยวตาม influ เนาะ influ เขาพาไปไหนเราก็ไปด้วยนะฮะดูช่องต่างๆมาแต่ท่านมักจะ delay นึกออกป่ะเขาถ่ายทำไปตั้งแต่กลางปีแต่ว่าเราเพิ่งเห็นตอนนี้เราก็เลยอยากจะรู้ว่าโอ้ยอยากดูทุ่งลาเวนเดอร์น้องบอลที่ซินเจียงอ่ะมันจะไปได้เลยไหมคะเพราะว่าดูแล้วจะเป็นฤดูหนาวถูกไหมคะไม่ถูกจ้ะมันเป็นฤดูฝนที่เพิ่งผ่านมาเข้าใจไหมฤดูฝนมันเกิดขึ้นพอฝนตกปุ๊บเนี่ยไอ้ทุ่งมันเป็นพืชไร่อ่ะเวลาฝนตกปุ๊บเนี่ยมันก็จะงอกงามสวยงามดอกไม้ในทุ่งอ่ะมันก็จะงามอลังการเลยนะครับพอถึงเวลามันจะเข้าสู่หน้าหนาวในช่วงตุลาคมพฤศจิกายนมันจะเริ่มร่วงโรยนะเริ่มร่วงโรยเหมือนดอกบัวตองที่แม่ฮ่องสอนนะอ่ะเทียบในประเทศไทยไม่ยากเลยที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยตอนนี้ดอกทุ่งดอกบัวตองยังไม่มีมันกำลังแบบอลังการมากนะฮะเป็นเรื่องราวของ การที่มีอะไรล่ะ กำลังขึ้นต้นขึ้นมาแล้วมันก็จะมีการดอกตูมดอกบานเกิดขึ้นแล้วก็จะบานเต็มที่ในเดือนพฤศจิกายนแต่คุณพี่บอกว่าจะเดินทางไปดูดอกบัวตองเดือนธันวาคมตอนมันหนาวหนาว คุณพี่พอมันหนาวปุ๊บอะไม่มีดอกไม้พืชพันธุ์ชนิดใดขึ้นในช่องฟรีซได้ฉันใดก็ฉันนั้นนะฮะก็ไม่สามารถที่จะดอกไม้ไม่สามารถรอท่านได้ถึงขนาดนั้นมันจะร่วงโรยไปก่อนถ้าจะเห็นดอกบัวตองต้องไปก่อนสิ้นเดือนธันวาคมเท่านั้นเข้าใจไหม นะดังนั้นแล้วเนี่ยอยากจะไปไหนก็ต้องดูฤดูกาลที่ดีนะฮะอย่างเช่นอีกอันหนึ่งที่เข้าใจผิดกันบ่อยๆในประเทศเนี่ยไม่ต้องไปไหนไกลเลยนะครับ ภูทับเบิกอยากจะไปดูทะเลหมอกแต่บอกกับเราว่า พี่อยากเห็นทะเลหมอกต้องไปหน้าหนาวใช่หรือไม่ ก็ถูกส่วนหนึ่งครับแต่ในฤดูหนาวต้องนึกภาพตามว่ามันมีลมแรงมากเลยนะครับพอลมมาปุ๊บเนี่ยหมอกกระจุยหมอกกระจายหมอกหายสลายหมดนะฮะแต่ในช่วงนี้หน้าฝนแบบนี้ฝนเพิ่งตกใหม่ๆเขียวสวยกลายเป็นทะเลหมอกเมื่อแดดทอประกายมามันจะกลั่นเป็นไอหมอกแล้วก็ค่อยๆลอยมานะฮะกลายเป็นทะเลหมอกนะครับมาให้เราเห็นหน้าที่พักอันอลังการของเราจนมีคำพูดบอกว่าหมอกลอยมากระแทกที่หว่างขาอันนี้เข้าใจไม่ผิดเลยตามนั้นเลยนะเพราะนอนหงายอยู่ไงเข้าใจไหมดังนั้นเนี่ยก็อยากจะไปเที่ยวก็ต้องรู้ฤดูกาลแล้วก็รู้ว่าที่ไหนที่สวยงามเหมาะสมกับแต่ละเส้นทางด้วย <laughs> อุตส่าห์ขึ้นมากัดไมค์นะมันนะอ่ะก็อยากให้ทุกท่านนะครับได้มีความสุขกับทุกเส้นทางนะครับเพราะว่าทุกเส้นทางที่มีสีสันเพราะเรื่องราวที่หลากหลายและคุณทุกคนคือความทรงจำของพวกเรานะครับเจอกันได้ในทุกเส้นทางกับ Your Friend Travel นะครับอยากไปไหนบอกเลยทั้งในและต่างประเทศนะครับ Your Friend Travel เพื่อนที่รู้ใจใกล้ๆคุณนะฮะเอ๊ะมันเหมือนสโลแกนของอะไรวะเพื่อนรู้ใจใกล้ๆคุณเซเว่นเหรอ <laughs> เอามาจากไหนอะเอามาจากไหนก็ไม่รู้อะถ้าเกิดจะโทรมาถามเกี่ยวกับ เรื่องราวของทริปต่างๆนะครับก็สามารถโทรเข้ามาถามได้นะครับแล้วกดติดตามไว้ที่หน้าเพจของเราเนี่ยก็จะมีอยู่เสมอเลยนะครับว่ามีโปรแกรมอะไรต่ออะไรที่จะเข้ามาในแต่ละช่วงเวลาสามารถกดติดตามเพจของเราไปได้นะครับมีทั้งในและต่างประเทศเลย ติดตามไปจ้ะอย่าลืมกดเลย